เอ้ยโย่ what's up สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BBQ Gamer อีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงแผนที่ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้ ซึ่งก็มีชื่อว่า Theia Sky Ruins นั่นเองนะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงจะเห็นแมปนี้แล้วก็ได้ไปทดลองในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ และล่าสุดจากในเว็บไซต์ เดอะเกมเมอร์ ดอท คอม เขาก็มีบทความให้เราได้ดูกันอีกแล้วนะครับ บทความอันนี้ต้นฉบับมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ แต่ตรงนี้ผมได้ทำการแปลโดยใช้ Google แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปลไทยเป็นไทยจาก Google แล้วก็เรียบเรียงให้เป็นประโยคของผมอีกทีหนึ่งให้ทุกคนได้ฟังให้แบบเข้าใจกันง่ายๆเลยนะฮะ ในบทความเขาก็ได้บอกไว้ว่าคุณซูนิกาสุ อิชิฮาระ ประธานและ ซี อี โอ ของบริษัทโปเกมอนเนี่ยได้เปิดเผยแผนที่ใหม่ที่ออกมาล่าสุดนั่นก็คือ Theia Sky Ruins สำหรับเล่นในโหมดที่แบบรวดเร็ว Quick Match แล้วก็โหมดจัดอันดับนั่นเองนะครับ มันจะมีพวกโปเกมอนป่าตัวใหม่ๆที่แตกต่างจาก Remote Stadium หรือว่าแมปในปัจจุบันนั่นเองนะครับ แล้วก็มีบอสตัวใหม่นั่นก็คือเรควาซ่านะฮะ และเขายังได้บอกไว้ว่าเขาได้สัมภาษณ์โปรดิวเซอร์อย่างคุณมาซากิโฮชิโนะด้วยนะครับ โดยคุณโฮชิโนะเขาได้บอกไว้ว่าเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วตั้งแต่เปิดตัวและผู้คนต้องการสิ่งใหม่ๆ ดังนั้นเราจึงแนะนำวิธีใหม่ในการเล่น pokemon unite สิ่งที่แตกต่างระหว่าง stadium ใหม่กับ Remote Stadium คือโปเกมอนป่า มีโปเกมอนป่าที่มากขึ้นในช่วงแรกและก็เลนกลางมากขึ้นนั่นเองนะครับ คือในแมปใหม่เนี่ยมันจะมีโปเกมอนมากกว่านะจากที่ผมได้เห็นตัวอย่างแล้วก็จากที่มันมีข้อมูลหลุดๆออกมานะครับผม มันจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเก็บเลเวลได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงอาจดูบอบบางแต่มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลง วิธีที่ผู้เล่นเข้าถึงองค์ประกอบของทีมโดยพื้นฐาน Remote Stadium ขึ้นชื่อเรื่องโปเกมอนหิวโหยที่เล่นในเลนบนและเลนล่าง นั่นก็จะแปลได้ว่าผู้เล่นเลนบนและก็เลนล่างเนี่ยมันจะมีโปเกมอนที่แบบให้ฟาร์มไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม ส่วนในแมป Sky Ruins เนี่ยมันจะมีโปเกมอนเพิ่มขึ้นมานะ มันก็จะแทรกขึ้นมาในระหว่างเลนเนี่ยเยอะขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็มันจะมีโปเกมอนในเลนกลางให้เราได้แย่งด้วยนะครับผม ในขณะที่โปเกมอนที่อยู่ตรงกลางสามารถอัพเลเวลได้อย่างรวดเร็ว และมีอิทธิพลอย่างมากต่อการต่อสู้เป็นทีมใน Sky Ruins ก็เหมือนที่ผมพูดไว้นะครับว่าแมปใหม่เนี่ยมันจะมีโปเกมอนที่มากกว่าเดิมรวมทั้งในเลนกลางด้วยนะครับ ตรงกลางของแมปนั้นเนี่ยมันก็จะมีโปเกมอนเกิดมาให้เราสามารถไปฟาร์มได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เราอาจเห็นว่าผู้เล่นในเลนมีเวลาในการอัพเลเวลเร็วขึ้น ในขณะที่การเกิดพิเศษในพื้นที่ตรงกลางอาจหมายความว่าการแบ่งปันป่าระหว่างเพื่อนร่วมทีมสองคนอาจเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้ที่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สามารถเขย่า meta และแจ้งวิธีที่ทีมเลือกโปเกมอนที่เขาเล่น ตรงนี้ก็จะแปลคร่าวๆได้ว่าถ้าเกิดว่าเรามากับเพื่อนนะครับ เราสามารถฟาร์มได้ถึง สอง คนด้วยกันนะ เพราะว่ามันมีโปเกมอนมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็สามารถเก็บตามเลนได้ตามปกตินั่นเองนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อื่นๆระหว่างแผนที่คือเลควาซ่าจะมาแทนที่แซปโดสในฐานะบอสโปเกมอน เลควาซ่าแนะนำกลไกใหม่ที่จะเปลี่ยนวิธีเล่นในช่วง สอง นาทีสุดท้ายของการแข่งขัน buff จะแตกต่างจากแซปโดสในขณะที่แซปโดสปิดการใช้งานเป้าหมายของทีมตรงข้าม เลควาซ่าจะช่วยให้ทีมที่เอาชนะมันสามารถชนะเป้าหมายและก็ทำประตูได้เร็วยิ่งขึ้น มีอัตราการโจมตีที่สูงขึ้น มันเป็น buff ให้กับทีมที่ชนะมากกว่า debuff ให้กับทีมตรงข้าม ซึ่งก็จะแปลได้ว่าใน map นี้เนี่ยมันจะมีบอสนั่นก็คือเลควาซ่านะครับ ต่างจากในแบบปัจจุบันนั่นก็คือแซปโดสนั่นเองนะ โดยแซปโดสถ้าเกิดว่าเรา kill มันได้นะครับในโซน dunk ของศัตรูนะ มันจะไม่มีการป้องกันเราสามารถไป dunk ได้เดี่ยวๆนั้นเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีเวลานับถอยหลังนั่นเองนะ ส่วนเลควาซ่าเนี่ยเมื่อเราชนะมันได้เราก็จะได้รับทั้งเกราะทั้งพลังโจมตีที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นอัตราการ dunk นะครับที่เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะแซปโดสยืนหยัดเป็นประเด็นขัดแย้งในชุมชนมาช้านาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน Quick Play และ Solo Queue การต่อสู้ของแซปโดสสามารถรู้สึกเหมือนเป็นช่วงเวลาพลิกเหรียญที่ทำให้การแข่งขันที่เหลือรู้สึกว่าไม่สำคัญเกินไป โดยการเปลี่ยนรางวัลเป็น buff การโจมตีและลบการปิดใช้งานเป้าหมาย ทีมที่แพ้การต่อสู้เลควาซ่าจะยังคงรู้สึกว่าพวกเขามีโอกาสป้องกัน การเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลอย่างมากต่อการสิ้นสุดการแข่งขัน และหวังว่าจะป้องกันไม่ให้มีเกมอื่นๆที่ไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นอีกอ่าตรงนี้ก็ตีความหมายได้ว่าแซปโดสเนี่ยมันเป็นมอนตัวสุดท้ายนะ เป็นบอสตัวสุดท้ายที่ถ้าเกิดว่าเรา kill ได้เนี่ย มันจะทำให้ทีมเราโกงมากจนเกินไปนั่นเองนะครับผม ถ้าหากว่าเรานำมาตลอดทั้งเกมนะครับ แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถชนะแซปโดสได้ แล้วก็ฝ่ายตรงข้ามไป dunk ได้เกือบทุกคนเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะชนะเราค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะ แต่ buff ของเรควาซ่านะครับมันยังมีโอกาสที่เราสามารถป้องกันฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเอง ถ้าหากว่าฝ่ายตรงข้ามเขาแย่งเราไปได้นะครับผม ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกมเนี่ยมันมีรูปแบบในช่วง สอง นาทีสุดท้ายที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ถ้าหากว่าเราชนะเรควาซ่าได้ ฝ่ายตรงข้ามก็มีโอกาสที่จะขัดขวางเราในการ dunk และก็มีโอกาสที่จะพลิกมากกว่าแซปโดสนั่นเองนะครับโฮชิโน่ยืนยันว่า Theia Sky Ruins จะมาแทนที่ Remote Stadium เมื่อเปิดตัวในวันที่ สอง กันยายน แม้ว่าทีมกำลังพิจารณาการหมุนเวียนบางอย่างในอนาคต ซึ่งคล้ายกับวิธีการทำงานของ Quick Match ในปัจจุบัน อ่า ตรงนี้ก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าเขายืนยันว่า map อันนี้นะครับมันจะเข้ามาแทน map เดิมในวันที่ สอง นะ ซึ่งอาจจะมีการหมุนเวียนเหมือนกับในโหมด Quick Match นะ ซึ่งมันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่นะครับ เมื่อหมดเวลานี้ map นั้นจะเปิด map นี้จะเปิด map นั้นจะปิดประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ต้องรอดูกันนะว่า map นี้เนี่ยมันจะมาแทนที่เลยถาวรหรือว่ามันจะมีการสลับสับเปลี่ยนเหมือนกับในโหมด Quick Match นะฮะ ปัจจุบัน Theia Sky Ruins พร้อมใช้งานบนเซิร์ฟเวอร์ทดสอบสาธารณะใหม่ หากคุณต้องการทดลองใช้ก่อนที่จะเปิดตัวในเกมหลักในสัปดาห์หน้า โฮชิโนะยังตอบคำถามเกี่ยวกับราคาที่เพิ่มขึ้นของ Unite License นั่นก็คือโปเกมอนตัวต่างๆครับที่มีราคาสูงขึ้นนั่นเองนะ เขาก็จะเขียนไว้ว่าราคา pokemon unite จะไม่ขยายตัวต่อเนื่อง ผู้ผลิตมาซากิโฮชิโนะยืนยัน นั่นก็หมายความว่าราคาสูงสุดตอนนี้มันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็จะเป็นไทเรนิต้าใช่ไหมครับ ตัวใหม่ๆตัวถัดไปก็จะมีโอกาสที่ราคามันจะ drop ลงเหลือ หมื่นสองพัน หรือว่า หนึ่งหมื่น อย่างที่เกมมันเคยออกมานั่นเองนะครับผม ซึ่งราคาตรงนี้เขาบอกว่ามันไม่ตายตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะฮะจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่โปเกมอนแต่ละตัวนั่นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีของทุกๆคนเลยรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับ โอเคสำหรับข่าวสารที่ผมได้เอามาฝากทุกคนในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจและก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ